ยังคงนะคะเป็นข่าวที่ผู้คนค่ะให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ จากการที่จู่ๆค่ะเช้าวันนี้นะคะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ สื่อจอมแฉชื่อดังอย่าง Dispatch ค่ะ ได้ออกมาอ้างแหล่งข่าวนะคะ ที่ระบุได้ว่าเห็น G-Dragon ค่ะกับ เจนนี่ blackpink นะคะ พบกันอย่างลับๆ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะทั้งคู่นะคะมักจะเดทกันที่บ้านนะคะโดย Dispatch ค่ะยังอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่า G-Dragon นะคะมีที่จอดรถส่วนตัวค่ะ แล้วก็ลิฟต์ส่วนตัวนะคะสำหรับเพนท์เฮาส์ของเขาค่ะ ซึ่งสาวเจนนี่ค่ะสามารถใช้ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องยืนยันตัวตน นอกจากนั้นนะคะ Dispatch ค่ะยังระบุความสัมพันธ์ของ G-Dragon แล้วก็เจนนี่ค่ะ ว่าเป็นความลับที่รู้กันนะคะ อย่างแพร่หลายใน วาย จี ค่ะโดยผู้จัดการของสาวเจนนี่ค่ะ จะพาเธอไปแล้วก็กลับนะคะ จากบ้านของ G-Dragon และก็มีบางครั้งค่ะที่ผู้จัดการของ G-Dragon นะคะ ก็ไปรับเธอแทนค่ะ ด้านแหล่งข่าวใกล้ชิดค่ะของทั้งสองศิลปินนะคะ ระบุว่าคนใน วาย จี จำนวนมากค่ะ สังเกตเห็นถึงความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะ พร้อมทั้งกล่าวเสริมค่ะว่าคุณแม่ของเจนนี่เองนะคะ ก็รับทราบถึงความสัมพันธ์ของลูกสาวกับ G-Dragon ด้วยค่ะ เธอยังขอบคุณนะคะที่ G-Dragon ดูแลเจนนี่เป็นพิเศษ ในรายงานค่ะยังระบุอีกว่าเมื่อได้สอบถามนะคะไปทาง วาย จี Entertainment ซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของทั้งคู่ค่ะ ก็ได้ตอบกลับมาว่าเรานะคะไม่สามารถยืนยันอะไรได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องชีวิตส่วนตัวของศิลปินของเราค่ะ แน่นอนค่ะว่าพอ วาย จี นะคะตอบมาแบบนี้ค่ะ หลายคนก็ตัดสินไปแล้วนะกว่าครึ่งค่ะว่ามันจริงแน่ๆนะ แต่ว่าบางคนค่ะก็ยังอยากจะรอคำยืนยันนะคะแบบชัดๆจากเจ้าตัวอีกที ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บางคนค่ะก็เริ่มถามหาความเป็นส่วนตัวของศิลปินนะคะ เพราะว่าจากที่ Dispatch ค่ะได้ภาพมานั้นนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการตามติดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว เพราะว่าทราบตั้งแต่นะคะเวลาเข้าแล้วก็เวลาออกค่ะ อย่างบอกว่ารู้ว่าแม้กระทั่งนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ ซึ่งก็เป็นวันคอนเสิร์ตออนไลน์ The Show ของ blackpink นะคะ Dispatch ค่ะ ได้เห็นเจนนี่นะคะ ออกจากบ้านของ G-Dragon นะคะ ในตอนเช้า แล้วก็มุ่งหน้าค่ะ ไปยังสถานที่จัดคอนเสิร์ตอีกด้วย นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีภาพหลุดค่ะ ที่พบว่าสาวเจนนี่ค่ะ กำลังขึ้นรถแบบนี้อีกด้วยนะคะ เห็นเขาว่าค่ะ มีการตามติดเจนนี่นะคะ ของเหล่าบรรดาแฟนคลับ แล้วก็นักข่าวค่ะ ตามติดมาตั้งแต่ปีคศสองพันสิบเก้า อีกต่างหากนะคะ บางคนค่ะก็เลยตั้งคำถามค่ะว่านี่มันซาแซงใช่หรือไม่นะคะ ทำไมตามติดกันขนาดนี้นะคะ ก็อย่างไรก็ดีค่ะ ทั้งคู่นั้นถือได้ว่าเป็นคู่พี่น้องนะ ร่วมค่ายค่ะ ที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะคะ แล้วก็มีการ support กันมาโดยตลอดค่ะ เช่นตอนที่เจนนี่นะคะ เธอมาโปรโมทแว่น Gentle Monster ของเธอนะคะ G-Dragon ค่ะก็ยอมใส่โปรโมทนะคะ ให้อีกต่างหากค่ะ เราก็เคยมีภาพนะคะ เหมือนกับที่สี่สาว blackpink เนาะอยู่ในห้องอัดค่ะ แล้วก็มี G-Dragon แล้วก็เท็ดดี้นะคะอยู่ในนั้นด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ เชื่อว่าเหล่าแฟนคลับนะคะ ก็คงจะอยากได้ยินคำตอบนะคะจากปากของเจ้าตัวมากกว่านะคะ มากกว่าภาพลอยๆแบบนี้ของทาง Dispatch ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ ที่มีการเคลื่อนไหวค่ะเกิดขึ้นนะคะ ทางฝากฝั่งเกาหลีค่ะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า